ได้จักถุงเนาะบางนี้เนาะ ได้เวลาเก็บแพ็คแล้ว สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ลมวีวีค่ะทุกคนค่ะบ้านยายเพ็ญมื้อนี้ทั้งลมทั้งแดดคุณนะคะบรรยากาศ แดดจ้าเลย ข้าวตรงนี้แห้งแล้วค่ะทุกคนค่ะโชคดีอยู่ค่ะที่ฝนบ่ตกอีกเนาะค่ะเนาะมื้อคืนค่ะ รุ่นว่าสั่น ฝนบ่ตกเลยได้แพ็คค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะน้องสาวสิเอาข้าวมาเทอีกค่ะ กำลังเริ่มเกี่ยวแปลงอื่นๆเนาะค่ะเนาะ น้องชายน้องสะใภ้ แล้วก็หมู่ค่ะทุกคนค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ มาซอยตากข้าวตากน้ำเนาะค่ะเนาะปูน คุณทิม <laughs> คุณทิมยังขยันขันแข็งรองเท้ากับบ่ใส่ค่ะทุกคนค่ะเบิ่งหั่น You not take shoes? Okay, not hot? ฮ้อนบ่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน น้องสะใภ้ น้องชายมาฮอดมื้อเช้าเองค่ะทุกคนค่ะ ปกติก็สิแพ็คยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่า น้องสาวสิมาเทเร็วๆนี่ค่ะทุกคนค่ะย้านบ่ทันการเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องฟ้าวค่ะ ฟ้าวแพ็คให้เร็วๆ แต่สั่นก็บ่มีหม่องเทเนาะค่ะเนาะรู้สึกว่าสิเป็นข้าวน้องชายแหละค่ะทุกคนค่ะ ที่สิเอามาเทใหม่เนาะค่ะเนาะ น้องชายน้องสะใภ้ ลางานมา1 อาทิตย์กับทุกคนค่ะเพื่อจะมาซอยเนาะค่ะเนาะ มาซอยตากข้าวตากน้ำแล้วก็เอาข้าวขึ้นเล้าขึ้น ยุงแล้วค่ะทุกคนค่ะ ที่จริงจังยายเพ็ญบอกสู่ฟังนั่นแหละค่ะข้าวที่ตากอยู่นี่ที่ได้แพ็คตั้งแต่มื้อยายเพ็ญทำบุญแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า มันสองแดดเนาะ แต่ผลปรากฏว่าฝนตกใส่นั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยได้ตากต่อจนมาฮอดมื้อนี้แหละค่ะนี่ แดดจ้าเลย เป็นนะขยันขันแข็ง ขยันขันแข็งมาก รองเท้าบ่ใส่ได้คุณทิม บ่ฮ้อนขึ้นจังใดบ่นี่ ตื่นขึ้นแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วเราก็มากลับข้าว กลับข้าวแล้ว แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะทุกคน อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อย แล้วก็เอานี่แหละค่ะนี่มากวาดข้าวต้อมข้าวแพ็คซอยหมู่เนาะค่ะเนาะ นะ ยังไปเคยอีสานเลยค่ะทุกคน <laughs> บรรยากาศบ้านยายเพ็ญมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ หวังว่ามื้อแลงฝนคือสิบ่ตกอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็จะมีธงใหม่ๆมาตากวนเวียนกันอยู่นี่แหละค่ะทุกคนจนแล้วหมดทุกหม่องซุบ่อนล่ะค่ะ นี่ก็ยังหลายแปลงเนาะค่ะเนาะ ซุ้มที่แพ็คค่าอยู่นี่ เป็นหน้าแปลงส่วนบุญเนาะค่ะเนาะค่ะแปลงละ2 ไร่ 3 ไร่นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะซึ่งแปลงใหญ่ๆยังบ่ทันได้เกี่ยวค่ะ เนี่ย ลมวีวีเลย บ่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะคือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะทุกคน บ้านยายเพ็ญจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ ทั้งแดดทั้งลม ข้าวหมู่เพิ่นก็เหลือหลายเด้อค่ะทุกคนค่ะยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหัวแต่เริ่มล่ะค่ะ หัวแต่เริ่มลงเกี่ยวแล้วทีนี้ข้าวก็ยังบ่ทันได้แก่หมดทุกหม้องเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องสาวยายเพ็ญก็เรียกเกี่ยวแต่หม้องใดแก่ก่อนนะคะ เอามาตากเนาะค่ะเนาะ ดีแน่บ่มีแดดบดละอ้าวบรรยากาศบดแล้วไม่มีแดด แดดหาย กำลังเล็งเนาะค่ะเนาะ เล็งใส่เนี่ยนะคะทุกคนค่ะ เมื่อกี้พากันแพ็คอยู่ตรงนี้เสร็จเพิ่นก็พากันนั่งพักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิเล็งแพ็คให้แล้วเพราะว่าอีกจักหน่อยน้องสาวก็สิเอามาเทใหม่ค่ะทุกคนค่ะ สิเอาแปลงใหม่มาเท ข้าวน้องชายนี่ก็15 ไร่ค่ะ น้องชายน้องสะใภ้เฮ็ดนี่15 ไร่เนาะค่ะเนาะ ตากอยู่บริเวณนี้ก็สิหมดพอดีแหละค่ะ ถ้ามันเกี่ยวไปอีกแปลงอื่นๆก็คือ ต้องตากตามนี่แหละค่ะทุกคนตามหญ้าเนาะต้องหาผ้าดางมาปูค่ะแต่สั่น บ่มีที่ตากเนื่องจากว่าปูนเขามีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ลมวีวีเลยทีนี้ ลมวีวีลมวีวี รู้ว่าทางอื่นเป็นจังไดเนาะค่ะตากข้าวตากน้ำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปค่ะทุกคน บ้านยายเพ็ญ เริ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มเกี่ยวเริ่มตากเริ่มแพ็คแล้วค่ะทุกคนค่ะหมุนเวียนอยู่นี่แหละค่ะจนกว่าสิเลี้ยงหมดสุหม่องสุบอนเนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญก็เอาบรรยากาศตากข้าวตากน้ำกอกข้าวกอกน้ำบ้านยายเพ็ญมา ทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้ใครอยู่ค่ะ มีน้องชายน้องสะใภ้แล้วก็หมู่เนาะค่ะเนาะ มาแต่กรุงเทพแล้วค่ะ มาซอยเฮ็ดซอยทำแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่สัตว์ก็คือคุณทิมทำงานหนักเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็ยายเพ็ญเพราะว่าน้องสาวยายเพ็ญก็เป็นนายหน้าค่ะทุกคนค่ะบ่ค่อยมีเวลา นะคะ นี่เขาที่ตากอยู่นี่เนาะส่วนมากเลยล่ะค่ะก็สิมีแต่เราเป็นคนกลับเลยค่ะทุกคนค่ะ กลับจนหอด2แดด3แดดจนได้แพ็คนี่เนาะค่ะเนาะค่ะมีแต่ผลงานคุณทิมกลับเลยค่ะทุกคนค่ะ ตั้งแต่เราเกษียณมานี่ปีที่แล้วคือกันค่ะมีแต่เราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วเลี้ยงกับเขายามมื้อเว้นค่ะ นี่แหละค่ะ ชาวนาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าคุณทิมก็เรียนรู้หลายค่ะทุกคนค่ะ รู้สึกว่าสิเข้าใจอิหยังหลายๆอย่างขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ เป็นเขยอีสานแท้แล้วทุกคน <laughs> นะอันนี้ อยู่อีสานเนาะ เย้ <laughs> ใกล้แล้วแล้วค่ะทุกคนค่ะเล็งใส่เนาะค่ะเนาะ เล็งให้แล้วให้ทัน เพราะน้องสาวสิมา แต่สั่นบ่มีหม่องเทเด้ค่ะทุกคนค่ะก็สิจอดรอจั่งซี้นะคะ คุณจิม สู้คักเลย เป็นฝรั่งที่ สู้การสู้งานอีหลีค่ะทุกคนค่ะ แดดก็บ่ย้านเนาะค่ะเนาะ ดีแน่ค่ะทุกคนค่ะมีลมเนาะ ลมวีวีอยู่ค่ะ กูดลมเนาะค่ะนี่ กูดลมเนาะ Not enough <laughs> เราบอกว่าลมบ่พอว่าซั่น ลมยังไม่พอว่าซั่น แป๊บเดียวกองนั้นแล้ว ก็สิกองนี้เนาะให้แล้วแล้วก็สิมาต่อด้วยหม่องนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ อันนี้สิเป็นข้าวแม่ค่ะนี่ข้าวเจ้า ของแม่เนาะ ตรงนั้นก็ตรงนี้สิเป็นของยายเพ็ญกับน้องสาวค่ะเนี่ย บรรยากาศลมวีวีเลย หลานสาวไปใส่แล้ว เห็นยางแวบๆมาหันหายเลยติ ก็สิเก็บไว้อยู่โรงรถก่อนค่ะทุกคนค่ะ ซ่อนไว้อยู่ตรงที่เคยเอารถท่าไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาไว้ตรงนั้นก่อนค่ะ ก็สิเอาขึ้นเล้าทีเดียวจั่งซี้นะคะ มาตักมาทายเลยค่ะเด้อนี่แหละค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศบ้านยายเพ็ญมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนเนาะค่ะเนาะ Yeah, I see. แป๊บเดียวค่ะทุกคนค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เสร็จเนาะค่ะเนาะ ที่จะมาเสียเวลาตอนตากนั่นแหละค่ะ ถ้าบ่มีฝนก็คือโอเคเนาะค่ะเนาะตากก็คือถ้าตากน้ำปูนก็2 มื้อค่ะ มื้อที่สองตอนเย็นๆก็คือเก็บแพ็คได้เลยจังซี่นะคะ ถ้าตากน้ำหญ้าเนาะน้ำหญ้าจังซี่ก็สิใช้เวลาโดนค่ะ ก็บ่ง่ายเนาะค่ะเนาะชาวนาเฮาเนาะโอ้หลายอย่างหลายแนวค่ะ ทุกคนค่ะทำนาเริ่มตั้งแต่ ไถเนาะ ไถให้หญ้าตายเขาเรียกไถนาหุด ไถพรวนดิน ค่ะทุกคนค่ะหญ้าตาย ออกจากนั้นก็ หว่าน ข้าวหว่านน้ำ ก็มาลุ้นอีกแล้วค่ะว่าฝนสิตกบ่เนาะฝนสิดีบ่จังซี่นะคะทุกคนค่ะบ่ง่ายเด้อค่ะ แต่ว่าปีนี้แถวบ้านยายเพ็ญก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ฝนมาทันเวลาอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ก็ให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทิมบ๊ายบายทุกคน ขยันขยันอ้าวจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว